เจ็ดจุดห้า การประเมินประสิทธิภาพโมเดล สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงนะครับการประเมินประสิทธิภาพของโมเดล เน้นอีกนิดนะครับว่าหลังจากนี้เราจะฝึกสอนให้เครื่องจักรเรียนรู้ เริ่มทำงานตามที่เราตั้งใจไว้ สอนจนกระทั่งทำงานได้นะครับ เราเรียกเครื่องจักรเรียนรู้ว่าเป็นโมเดล ส่วนที่มีค่าที่สุดนะครับของการเรียนรู้ของเครื่องจักรเรียนรู้นั้น คือการสร้างแบบจำลองการทำนายหรือโมเดล ดังนั้น การพัฒนาแบบจำลองที่ผ่านการฝึกสอนโดยการใช้ข้อมูลในอดีต จนกระทั่งสามารถทำนายผลลัพธ์จากการใช้ข้อมูลใหม่ที่ป้อนเข้าไป และคำถามอันดับหนึ่งนะครับเมื่อพูดถึงการสร้างแบบจำลองการทำนาย คือจะทำอย่างไรให้ผลการทำนายนั้นถูกต้องแม่นยำมากที่สุด บางครั้งนะครับเราอาจได้ยินว่ามีการทำนายถูกต้องถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับ การใช้คำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ ขึ้นกับว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ผู้พูดพูดในการทดสอบข้อมูลที่มีอยู่แล้ว ไม่มีการทำนายที่ผิดพลาด แต่ในข้อมูลที่แท้จริงนะครับ อาจจะยังไม่พบปัญหาการทำนายที่ผิดพลาด หรือยังไม่พบข้อมูลที่มีคุณลักษณะใหม่ๆนะครับ ที่โมเดลไม่สามารถหาคำตอบที่ถูกต้องได้ จากรูปนะครับ แกนแนวนอนจะเป็นค่าของข้อมูล และแกนแนวตั้งจะเป็นค่าของประสิทธิภาพ และสีแดงนะครับเป็นการใช้เครื่องจักรเรียนรู้ของเครื่องแบบดั้งเดิม สีเหลืองนะครับเป็นการใช้ Neural Network ขนาดเล็ก สีน้ำเงินเป็นการใช้ Neural Network ขนาดกลาง และสีเขียวเป็นการใช้ Neural Network นะครับแบบเชิงลึก Neural Network นะครับเป็นเครื่องจักรเรียนรู้เชิงลึก จะเริ่มสอนในบทที่ สิบ ครับ เมื่อข้อมูลน้อยนะครับจะสังเกตได้ว่าเครื่องจักรเรียนรู้นั้นจะให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า แต่เมื่อใช้ข้อมูลมากขึ้น ประสิทธิภาพของ Neural Network แบบเชิงลึก ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่างานทุกงานจะต้องใช้ Neural Network เชิงลึกไปหมด เพราะว่าบางครั้งนะครับ การใช้การเรียนรู้ของเครื่องแบบดั้งเดิม ประสิทธิภาพอาจเพียงพอกับงานนั้นๆ ได้แล้ว และไม่ต้องใช้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่มีราคาสูง หรือเฉพาะด้าน เช่น การ์ด จี พี ยู เป็นต้น หรือแม้แต่ Neural Network เชิงลึกนะครับ ก็ยังแบ่งแยกย่อยออกไปได้อีก เช่น Neural Network แบบเชิงลึก แบบจิ๋ว แบบกลาง แบบขนาดใหญ่ เป็นต้น แต่ก็ต้องแลกมากับการใช้ฮาร์ดแวร์ที่มีขนาดใหญ่และเร็วมากพออีกด้วยนะครับ ซึ่งท่านสามารถศึกษาต่อได้ในบทต่อๆไป เรานำ Neural Network นะครับมาพูดถึงในหัวข้อที่ เจ็ดจุดห้า นี้ เพราะว่าในบทที่ สิบ เราก็จะเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรเรียนรู้เชิงลึก ซึ่งเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Deep Learning ดังนั้น Neural Network ก็เป็นอัลกอริทึมแบบหนึ่งในการสร้างโมเดลของเครื่องจักรเรียนรู้ และในบท เจ็ดจุดห้า เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่ในบทที่ แปด ครับ